สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น HONDA CIVIC FD นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นไฟส่องนะครับ ใต้ท้องรถนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไฟแบบวิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับช่างก็กำลังนะครับติดตั้งอยู่นะครับ ก็คือกำลังติดตั้งนะครับ เก็บสายนะครับ ต่อไฟนะครับ ให้กับลูกค้าเดินระบบให้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ลักษณะไฟของเรานะครับ ก็จะเป็นไฟวิ่งนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับอ่าเป็นแบบนี้ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่กันน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีกาวตรงนี้เราจะติดตั้งให้อย่างดีนะครับ จะมีกาวยางนะครับ ทาเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัว รับสัญญาณนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือจะสามารถนะครับ เลือกสีนะครับต่างๆผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดตั้งกับรถนะครับสี่จุดนะครับ ก็คือด้านหน้านะครับ ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ รวมเป็นสี่ฝั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวอีกสักพักนะครับ ก็จะติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวก็จะเปิดแสงไฟให้ดูในเบื้องต้นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เป็นรถ Civic FD นะครับคันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็สามารถนะครับเปลี่ยน step นะครับผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้นะครับ ตอนนี้เลือกเป็นไฟวิ่งแบบช้านะครับ โดยสลับเป็นเจ็ดสีนะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับ ตัวสีของตัวรถจะค่อยๆ สลับแล้ววิ่งไปข้างหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงินตาม step ของเขานะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับก็นะครับเราสามารถนะครับเปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันนะครับ มือถือได้แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองเลื่อนดูนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนไปตาม step ของเขาแบบนี้จะวิ่งแบบนี้นะครับ คือมีวิ่งขึ้นบนวิ่งลงล่างนะครับ แล้วก็จะให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งแบบว่าอ่าโอ้นี่เห็นไหมครับ step การเลือกเนี่ยเยอะมากนะครับ อ่าตัว auto play นะครับ จะสังเกตนะครับ auto play นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือตัวไฟของรถนะครับ จะวิ่งเป็นสีรุ้งนะครับเจ็ดสีควบคู่กันไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือจะไล่สีไปนะครับ ก็คือจะวิ่งนะครับจาก อ่าอันนี้ท้ายรถนะครับ ข้างรถนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้ารถนะครับ ก็จะวิ่งไล่ไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ วิ่งไล่ไปรอบคันแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นสีรุ้งนะครับ ที่วิ่งได้แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ นี่ด้านหน้ารถนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะสลับสีไปเรื่อยนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือ จะได้แบบนี้เลยนะครับ ยังมี step อีกมากมายนะครับ ที่ให้เลือกในแอปพลิเคชันเมื่อกี้ที่ผมให้ดูที่โทรศัพท์นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็นะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับที่อยากติดตั้งนะครับ ตัวนะครับไฟวิ่ง แอล อี ดี อาร์ จี บี แบบนี้นะครับ แวะมาได้เลยนะครับ ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ มีบริการติดตั้งให้แบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ติดตั้งได้กับรถ ทุกยี่ห้อนะครับ ที่ต้องการติดตั้งนะครับ ต้องการแสงไฟที่ดูทันสมัยนะครับ วิ่งได้หลายแนวนะครับ หลายสีนะครับ ตามแอปพลิเคชันที่เขากำหนดมาให้เลือก มากมายเลยนะครับ ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับจะติดตั้งไฟแบบนี้นะครับ แวะมาได้นะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีการติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับขอจบรีวิวนะครับ ไฟส่องใต้ท้องรถนะครับ Civic FD นะครับคันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจแวะมาได้นะครับที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ อยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ